ไปเราเดินทางกลับครับ สะพานเพิ่งเปิดใช้ สียังใหม่ๆอยู่เลย ทำไมต้องกลัวครับสลิงเส้นใหญ่มาก
ที่ตั้งเท่าไร200 เมตรกว่า ประมาณนั้นเรา100 เมตรกว่าแหละเนาะ
ใช่ครับครับ ถึงตรงนี้น่าจะเป็นกึ่งกลาง ที่ เตี้ยที่สุดนะครับ อันนี้ก็เราอยู่บนสะพานแขวนอยู่ตรง อ่างเก็บน้ำของเขื่อน แก่งกระจาน นะครับเรือเราที่พาเรามา คุณลุงใจดีครับ สะพานนี้ทำแข็งแรง เพิ่งเปิดใช้ใหม่ๆครับ แต่ก่อนลุงเขาบอกว่าสะพานเดิม ลิงยึดครอง นู่นสะพานซากสะพานเดิม อันนี้สะพานใหม่ เชือกสองเส้นนี้ไว้กันสะพานแกว่ง เห็นไหมมองเห็นไหมนี่ ไว้กันสะพานแกว่งเพราะสะพานมันยาว มันก็เลยจะไม่แกว่งเยอะเพราะว่ามันมีเชือกสองเส้นนี้ดึงไว้ ถ้าไม่มีสองเส้นนี้ก็คงจะเป็น สะพานลิง
ยึด
<laughs> ใช่
ไม่ให้แกว่ง
มันแกว่งมันแกว่งดึงไว้มันก็เลยไม่แกว่ง แต่มันก็นวบเนียบนวบเนียบตาม
นวบตามแรงสปริง
ใช่ครับตามลวดสลิง
ของ ลวดสลิง
มันไม่ใช่สะพานเหล็ก มันเป็นสะพานแขวน มันจึงแขวนอยู่บนลวดสลิง
แขวนแล้วแขวนอะไร
ตรงนี้ยังไม่แฝงเท่าไหร่บอกแค่กลางๆมันก็
<laughs> ตรงนี้มันมีเสาไว้ครับเนี่ยเสาสูงเลยเนี่ย เสาเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่า ตรงนี้นิ่งละ แข็งปกละ เดินสบาย นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับวันนี้ ไปแล้วครับ